สวัสดีครับเฮียอุ๊ดครับผม
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ครับปุ๋ยตราดาวอากาศภาคสามครับเฮียครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของวิธีการใช้ครับผม
ครับ ครับผม
ปุ๋ยตราดาวอากาศนะครับกับข้าวในแต่ละกลุ่มสายพันธุ์ครับเฮียครับผม
ครับผม ครับก็ในช่วงสองคลิปแรกเราก็อธิบายเรื่องคุณสมบัติของปุ๋ยตราดาวอวกาศ แล้วก็คุณสมบัติพิเศษนะครับ
ครับ
ในคลิปนี้เราก็จะแนะนำวิธีการใช้ปุ๋ยดาวอวกาศ
ครับ
เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับในนาข้าวนะครับผมครับสำหรับปุ๋ยตราดาวอวกาศเนี่ยเราจะใส่ในนาข้าวเนี่ยเราอันดับแรกเลยเราจะแบ่งข้าวออกเป็นสามกลุ่มก่อนนะครับ
สามกลุ่ม
อ่าใช่ครับ
ครับนับตามอะไรครับ
อ่านับตามอายุของข้าว
โอ้อายุการเก็บเกี่ยว
อ่าอายุการเก็บเกี่ยวของข้าว
ครับผมครับผม
ครับผมครับสำหรับในกลุ่มแรกก็คืออายุการเก็บเกี่ยวข้าวไม่เกินเก้าสิบวันหรือว่าสามเดือน
โอ้สามเดือน
อ่าครับผมนะ
อายุสั้น
อายุข้าวอายุสั้น
สั้นโอ้ช่วงนี้สั้นเนาะ
อ่าอย่างเช่นพวกไก่ทองคำแปดเก้า
ครับผม
ครับผมกลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มตั้งแต่อายุเก็บการเก็บเกี่ยวหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
อื
ครับก็ไก่ทองคำหนึ่งร้อยอ่ากขสี่เก้าอ่าซิโต้หกสาม
ม อ๋อ อ่า
อ่าอ่านี่กลุ่มที่สองนะครับ
ครับผม
ส่วนกลุ่มที่สาม
ครับ
ก็จัดเป็นข้าวอายุยาวก็คือตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบวันถึงหนึ่งร้อยสี่สิบวัน
อืม ครับ
ก็ได้แก่พวกพิษณุโลกสองอ่าหอมปทุมกขเจ็ดเก้านะครับแปดเจ็ดแล้วก็ข้าวเหนียว
และ และ ครับ
ซี พี ตองแปด
ครับผม
นะฮะอันนี้เป็นกลุ่มที่สามครับทีนี้เรามาดูว่าเราจะใช้ปุ๋ยอวกาศในข้าวแต่ละกลุ่มนี้อ่าใช้กันยังไงบ้างเอากลุ่มแรกเลยนะครับกลุ่มแรกคือข้าวอายุไม่เกินเก้าสิบวันหรือว่าสามเดือน
ครับ ครับ ครับ
นะครับเราจะใช้ปุ๋ยดาวอวกาศสองสูตรผสมกันเลย
อ๋ออย่างคลิปแรกที่เราพูดถึงกัน
อ่าใช่ครับ
หนึ่งต่อหนึ่ง
ครับหนึ่งต่อหนึ่งก็คือแปดแปดแปดหนึ่งกระสอบยี่สิบกิโลบวกหกสี่สิบหนึ่งกระสอบเหมือนกันหนึ่งต่อหนึ่งผสมกันเลย
ครับ ครับผม
ครับอันนี้ก็คือพอหนึ่งต่อหนึ่งผสมกันเสร็จก็จะได้ปุ๋ยเป็นสี่สิบกิโลนะครับ
ครับอืม
สามารถไปหว่านได้อยู่สองไร่
โอ้ไร่ละยี่สิบกิโล
หาไร่ละยี่สิบกิโลอ่าเราไม่ต้องใส่เยอะครับอันนี้เราเผื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
อ๋อครับผม ครับผมสรุปแล้วก็คือทั้งหมดทั้งปวงนี่คือหนึ่งต่อหนึ่ง
ครับผม ครับผม
จะใส่ในช่วงไหนก็ต้องหนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหมครับเฮีย
หนึ่งต่อหนึ่งทุกช่วงเลย
อ้าวครับผม
นะครับ ครับสำหรับข้าวอายุสั้นนี่เราอย่างเช่นไก่ทองคำแปดเก้านี่เราจะให้หว่านตั้งแต่หลังจากหว่านแล้วนะครับ
ครับ
สิบห้าวัน
รอบนี้รอบแรกรอบการแตกกอ
อ่ารอบการแตกกอ
อ้าวครับผม
นะรอบรอบการแตกกอของไก่ทองคำแปดเก้านะครับ
ครับผม
เราก็หว่านไปเลยนะครับยี่สิบกิโลต่อไร่
อ่าวันที่เท่าไหร่นะเฮีย
หลังจากหว่านข้าวได้สิบห้าวัน
อ้าวครับผม
อ่าสิบห้าวันไม่เกินสิบเจ็ดวันต้องรีบหว่าน
ครับวานในท่านเด้อพี่น้องครับนี่เนาะ
อ่าเอาให้ทันนะเพราะว่าเนื่องจากเป็นข้าวอายุสั้น
ครับผม
นะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือหว่านไปเลยนะครับยี่สิบกิโลต่อไร่
ครับผม
นะครับไม่ต้องหว่านเยอะใช้โดรนหว่านก็ได้ใช้มือคนหว่านหรือเครื่องหว่านก็ได้
ครับ ครับ อืมครับ
นะครับส่วนระยะที่สองนะเราใช้สูตรอันเดียวกันเลย
ครับ
ก็คือแปดแปดแปด หนึ่งกระสอบ
ครับ
บวกหกสี่สิบ หนึ่งกระสอบบวกกันหนึ่งต่อหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับหว่านข้าวอายุ ห้าสิบวันหลังจากหว่าน
ห้าสิบวันหลังจากหว่าน
ครับอย่างไก่ทองคำแปดเก้าเนี่ยได้ห้าสิบวันเนี่ยข้าวจะเริ่มเหล็กในละหรือบางคนเรียกว่าเหล็กสี่หรือทางภาคกลางเนี่ยเขาเรียกว่ารับท้อง
ครับ ครับ คือเวลาตั้งแต่หว่านมา
อ่ารับ อ่าตั้งแต่หว่านมา
ไม่ใช่ว่าต่อเนื่องจากวันที่สิบห้า
อ่าไม่ใช่ครับ
ที่เราหว่านรอบแรกไม่ใช่
ครับ
เอาตั้งแต่หว่านเลย
ตั้งแต่หว่านเลย
ครับผม
ได้ห้าสิบวันปุ๊บหว่านครั้งที่สอง
ครับผม
อ่าด้วยสูตรเดิมเลยแปดแปดแปด หนึ่งกระสอบบวกหกสี่สิบ หนึ่งกระสอบ หว่านได้สองไร่
อ๋อ เหมือนกัน
เหมือนกันก็คือใช้อัตรายี่สิบกิโลต่อไร่หรือบางท่านสามารถอาจจะใช้ถึงยี่สิบห้ากิโลต่อไร่ก็ได้
อ๋อ เออเออช่วงเอาหมากเอาผลอาจจะเอ่อเพิ่มเติมขึ้นอีกนิดนึง
อ่าครับผม
ครับผม
ครับเราใช้สูตรเดียว
ครับ
นะวิธีการเดียวตลอดฤดูกาล
ครับ
นะครับจะทำให้ข้าวนี่เขียวยันปลายตลอดแนวเลยนะครับ
ครับผม
ครับอันนี้ก็คือในกลุ่มข้าวอายุไม่เกินเก้าสิบวัน
ครับ
ครับผม
กลุ่มที่สองครับ
ครับมาดูกลุ่มที่สองนะครับข้าวอายุตั้งแต่ร้อยวันถึงร้อยยี่สิบวัน
ครับ
นะครับครั้งแรกเลยก็ให้หว่าน ข้าวตอนสิบห้าวันหลังหว่านเหมือนกัน
เหมือนกัน
อ่าสิบห้าวันไม่แต่ไม่เกินยี่สิบวัน
โอ้ ครับ
ห้ามเกินยี่สิบวันเลยต้องหว่านเลยแต่ดีที่สุดคือสิบห้าวันหลังหว่าน
ครับ ครับผม
นะครับครั้งที่สองก็หว่านในช่วงที่ข้าวอายุได้ห้าสิบวันถึงห้าสิบห้าวัน
อ้าว ครับผม
อ่าอ่าเลื่อนไปอีกนิดนึง
อาๆครับ
อ่าอย่าให้เกินช่วงนี้หว่านรอบที่สอง นะครับในสัดส่วนเหมือนเดิมเลยหนึ่งต่อหนึ่ง
ครับ
อ่าหว่านยี่สิบถึงยี่สิบห้ากิโลต่อไร่ในตอนรับท้อง
อืม ครับผม
อ่าครับผมอันนี้สำหรับกลุ่มของอ่าข้าวอายุตรงกลางๆร้อยร้อยถึงร้อยยี่สิบวัน
คือสองครั้งเหมือนกันแต่ยืดเวลาออกไปนิดนึง
อ่ายืดเวลานิดนึง
ครับผม
อ่าบางคนบอกเอ้าเคยหว่านสามครั้งทำยังไง
อา
นะครับอันนั้นคือการหว่านปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยที่ว่าเขาเรียกว่าการแต่ง
ๆอ๋อ
อ่าหว่านแต่งบางคนที่เราหว่านปุ๋ยเบ้าเบนเอยปุ๋ยอะไรหรือว่า
เออ
ข้าวตรงดินที่มันไม่เสมอนะมันหว่านแล้วมันจืดไวเขียวหว่านยูเรียนะฮะ
เออๆๆ ครับ
ก็เลยทำให้ต้องมีการหว่านสามรอบนะแต่ถ้าเป็นปุ๋ยดาวอวกาศแล้วนะครับเขียวเสมอทุกแปลงหมดเลย
อืม ครับผม
นะครับเราไม่ต้องแต่งอีกแล้ว
ครับใช้สองรอบเท่านั้น
นะครับ สองรอบพอ
อาโอเค
ครับผมมาดูกลุ่มที่สาม
ครับ
ครับอายุตั้งแต่ร้อยยี่สิบวันถึงร้อยสี่สิบวัน
ครับ
นะครับอันนี้อาจจะต้องหว่านถึงสามรอบ
อ้าว
เพราะว่าอายุยานนาน
ยาว
อายุยาว
ครับ
โดยครั้งแรกหว่านหลังจากหว่านปุ๋ยดาวอากาศนะครับหลังจากหว่านข้าวไปแล้วประมาณยี่สิบวัน
ยี่สิบวัน
ถึงยี่สิบห้าวันในรอบที่หนึ่ง
อ้าว ครับ
ครับรอบที่หนึ่งโดยใช้สูตรเหมือนเดิมครับ
อืม
แปด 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 หนึ่งกระสอบบวกหก
ครับ
สี่สิบอีกหนึ่งกระสอบ
ครับผม
หนึ่งต่อหนึ่ง
ครับหนึ่งต่อหนึ่งครับ
นะครับหนึ่งต่อหนึ่ง
ครับผม
นะหว่านยี่สิบกิโลต่อไร่
ครับ
นะครับรอบที่สองนะครับหว่านตอนข้าวประมาณห้าสิบห้าวันถึงหกสิบวัน
อืมครับ
ครับอันนี้เป็นการปุ๋ยแต่งแต่ว่าให้สังเกตข้าวก่อนนะครับเพราะว่าตัวปุ๋ยดาวอากาศนี่มันจะอยู่ได้นานมาก
ครับ
นะครับอยู่ได้นานมากถ้าข้าวนี่เขียวแล้วงามแล้วนี่เราไม่ต้องหว่านก็ได้หรือเขาเรียกว่าการแต่งข้าว
อืม อื มครับ
ในระยะนี้เราใช้เพียงสิบกิโลต่อไร่ไม่ต้องใส่เยอะครับรอบนี้
อ่า ในครั้งที่สองนี้
ในครั้งที่สอง
เป็นลักษณะของการแต่งเนาะแต่งหน้าเนาะครับผม
เป็นการแต่งนะแต่งครับ
ครับ
ครับส่วนรอบที่สามเรียกหว่านรับท้อง
ครับ
ตอนข้าวประมาณเจ็ดสิบวันนะเจ็ดสิบวันในหว่านเลย
ครับ
นะในรอบที่สาม
เป็นช่วงรับรวงครับเฮีย
อ่าเป็นช่วงรับรวงอ่ารวบรวงสูตรที่ใช้ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ
ครับผม ครับ
แปด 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 หนึ่งกระสอบ
ครับ
บวกกับหก สี่สิบ หนึ่งกระสอบ
อืม
นะครับหว่านอัตรา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลต่อไร่
อืมครับผม
ครับในตอนอายุข้าวที่เจ็ดสิบวัน
ครับ
ครับอันนี้ได้แก่ข้าวอายุยานพวกกลุ่มของซีพีตองแปด
ครับ
นะพิษโลกสองหอมปทุม
ครับ
นะอันนี้ต้องมีการหว่านสามรอบ
ครับผม
นะครับเราจะสังเกตดูนะการใช้ปุ๋ยดาวอวกาศนี้ง่ายมาก
อ่ะ ครับ
ใช้เพียงสองสูตรในอัตราหนึ่งต่อหนึ่ง
ครับ ครับ
ทุกระยะของข้าว
ไม่ต้องไปจำอะไรมากมาย
อ่าไม่ต้องจำว่าจะต้องสูตรนู้นสูตรนี้ครับ
หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งพอ
ครับหนึ่งต่อหนึ่งพอ
แล้วก็ในแต่ละครั้งด้วย
ครับในแต่ละครั้งหว่าน
ครับผม
ยี่สิบกิโลต่อไร่
ครับ
นะมีในช่วงหมากที่เราอาจจะเพิ่มเป็นยี่สิบห้ากิโลต่อไร่ก็ได้ไม่มีปัญหา
ซึ่งเราก็ทำเป็นกระสอบไว้แล้วนี่
ครับผม
กระสอบละยี่สิบกิโลนี่ครับผม
อ่าใช่ครับผม
ครับผมง่ายมากเลยครับผม
อ่าใช่ครับ
เอาครับ
อันนี้ก็คือการใช้ปุ๋ยดาวอวกาศนะครับในแต่ระยะของข้าวในแต่ละกลุ่มของข้าว
ครับผม เอาครับสำหรับท่านใดอยากที่จะได้ปุ๋ยตราดาวอากาศครับเฮียไปใช้ในพื้นที่เพาะปลูกนะครับของท่านครับผมเฮียครับผม
ครับผมสำหรับท่านที่สนใจจะเอาปุ๋ยตราดาวอวกาศนะครับปุ๋ยสปุกนิกนะครับปุ๋ยฟองน้ำไปใช้นะครับก็ติดต่อมาที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยนะครับทาง ไลน์ ไอ ดี ทาง TikTok ทาง Facebook แล้วก็ที่หน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับขอขอบพระคุณเฮียอู๊ดเป็นอย่างสูงครับผม
ครับผมครับครับ
ครับครับพี่น้องครับนี่สำหรับตอนที่สามเราพูดถึงเรื่องของลักษณะนะครับหรือว่าอัตรานะครับในการใช้นะครับสำหรับข้าวในแต่ละสายพันธุ์ในแต่ละกลุ่มครับพี่น้องครับนี่เนาะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ ทั้ง ไอ ดี ไลน์ และก็หมายเลขโทรศัพท์อีกแล้วครับท่านครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ นะครับเอากับประสานกันเข้ามากันแล้วกันนะครับส่งทั่วไทยเลยทีเดียวเพราะหนึ่งกระสอบเพียง ยี่สิบ กิโลกรัมเท่านั้นนะครับซื้ออยู่ที่หน้าร้านก็ได้ครับแล้วก็ส่งผ่านทางขนส่งนะครับไม่ว่าจะทางไหนก็ได้ครับผมนี่สามารถที่จะประสานมาได้นะครับผมเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมกับเฮียอุดนะครับขอลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมอุ้ยพี่น้องครับนี่นี่ครับพี่น้องครับปุ๋ยตราดาวอากาศของเราครับผม